สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มา ชมในการทำเม็ดโกโก้ นะครับของ บริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดโดย ผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ เป็นฝ่ายส่งเสริม ของบริษัทนะครับ ระดับประเทศแล้วก็เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ แล้วก็เป็นฝ่ายวิชาการของบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรด บริษัทเราก็ตั้งอยู่ที่ ตำบลกอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ มีท่านประธาน ของบริษัท ชื่อคุณมนูญศรีไต่ขำแล้วก็มี ประธานฝ่ายการตลาดต่างประเทศก็คือวิกเตอร์วอง นะครับ ครับก็จะมาสรุปให้ฟังว่าการทำโกโก้นั้นปลูกยากหรือง่ายนะครับก็ มันเป็นโกโก้เนี่ยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งแต่เป็น โกโก้ที่กำเนิดที่ทาง อเมริกาใต้แล้วก็ทางแอฟริกานะครับ ทีนี้ การปลูกโกโก้เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นไม้ป่า นะครับแต่เราเอามาปลูกในที่ ที่เราเคยทำไร่ทำสวนทำนา มาแล้วก็เป็นส่วนมากประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นดิน เสื่อมโทรมนะครับเพราะว่าเราใช้ปุ๋ยเคมีกันมามากมายแล้วก็ต้องใส่ปุ๋ยฉีดยาฉีดฮอร์โมนกันตลอดเพราะฉะนั้นการปลูกโกโก้นะครับ ทีนี้มาชมมาฟังนะฮะ การปลูกโกโก้ จะให้ได้ลูกอย่างเงี้ยฮะตั้งแต่ โกโก้เนี่ยมันมีตั้งแต่1 ขีดไปถึง1 กิโลกว่านะครับแต่ถ้าเราจะให้ได้ มาตรฐานเนี่ย มันคือ5 ขีด 6 ขีดเนี่ย นะครับ เราต้อง ใส่ปุ๋ย ฉีดยาฉีดฮอร์โมน แล้วสำคัญที่สุดคือน้ำถ้าน้ำไม่สมบูรณ์จะปลูกนะครับ การปลูกโกโก้นั้นผมก็จะบอกเลยว่ามันเปรียบเทียบเหมือนกับการปลูกพริกปลูกมะเขือปลูกมะละกอ คือปลูกทิ้งปลูกขว้างเหมือน มะม่วง มะพร้าวไม่ได้ มะม่วงมะพร้าวเนี่ยเราปลูกไปแล้วถ้ามันติดต้นไปแล้วเป็นปี2 ปีไม่ต้องไปรดน้ำมันมันก็ไม่ตาย แต่โกโก้ขาดน้ำไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นไม้ที่ไม่มีแก่นมันเป็นไม้เนื้ออ่อน และการ ผลิดอกออกผลก็ต้องใช้ ปุ๋ยทั้งเคมีและชีวภาพ เคมีก็คือใช้สูตรเสมอต้องมี NPK ตัวแรกตัวกลางตัวท้าย แล้วให้ผสมกับ มูลสัตว์ ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวขี้ควายขี้ค้างคาวขี้แพะ ได้หมดเลย แล้วเอามาผสมคลุกเคล้ากันนะครับ ทีนี้ การจะได้ลูกใหญ่เนี่ย แล้วจะได้ผลดกเนี่ย ทำแบบนี้ครับ การปลูกก็ปลูกเท่ากับที่ถุงที่เขามาอย่าปลูกลึกถ้าปลูกลึก มันไม่งาม กว่าจะฟื้นได้ เพราะว่าโกโก้เนี่ยมันหากิน ผิวดินและก็หากินดินตื้นไม่เจาะลึกเข้าไปกิน ข้างล่างหรือลึกเกินไปเพราะว่า รากของโกโก้เนี่ยมันเหมือนกับรากหญ้า พอออกมาเราแทบจะไม่รู้เลยว่ารากหญ้าหรือรากโกโก้ นะครับ ครั้งแรกเนี่ย ให้ใช้ ใส่ เดือนละ1 ครั้งหรือ2 เดือน1 ครั้งหรือปีละ2 หนแต่ตอนเล็กต้องให้ใส่เดือนละ1 ครั้งไม่เกิน2 เดือนครั้งนะครับ ให้ใช้แบบนี้ครับ ปลูกตอนแรกเนี่ยเราต้องหาพวกมูลสัตว์ รองก้นหลุม แล้วก็ ปลูกข้างบน นะครับรองก้นหลุมไว้แล้วก็เอามูลสัตว์ ใส่ไปเลยครับ สักกระถัง ให้ตัวแต่ปลูกให้มันลึกนะฮะ ขุดให้มันลึก ให้มันได้อย่างน้อยก็เนี่ยฮะ50 เซนหรือ1 เมตรแต่ไม่ต้องขุดหลุมใหญ่เท่าไหร่ เราจะได้เอามูลสัตว์ พวกขี้วัว พวกมูลสัตว์ทั้งหลายใส่ไปเลย นะครับ ก็ประมาณสัก ไอ้ขันน้ำประมาณสัก 2-3 ขันก็ได้แล้วก็เอาดินกลบ จนกระทั่งให้มันเหลือที่ถุงแล้วก็ปลูก แล้วก็น้ำต้องมีตลอด โดยการทำสปริงเกอร์หรือน้ำหยดก็ได้หรือน้ำใส่ร่องก็ได้แล้วปลูกข้างๆร่องเหมือนร่องพริกอะ แต่เวลาปลูกต้องให้ห่าง4 เมตรคูณ4 เมตรดีที่สุดถ้า3 เมตรมันถี่ไปพอ2 ปีมันก็ 2-3 ปีเนี่ยต้นไม้มันติดทึบไปเลยทีนี้ทำให้ อากาศมันไม่โปร่งมันไม่ดกลูกไม่ใหญ่ ถ้า4 เมตรคูณ4 เมตรเราปลูกพวกมะละกอพวกกล้วยเนี่ยใส่แซมโอ้ งามเร็วครับเพราะว่ารากกล้วยเนี่ยมันรากใหญ่ใช่ไหมพอนั้นเสร็จแล้วโกโก้นี่มันจะฉลาดมันจะเข้าไปหากินในตามรากของ มะละกอกับ กล้วย นะครับ แล้วก็ต้องฉีดฮอร์โมนทางชีวภาพ ถ้าฮอร์โมนพวกยาทางไอ เคมีไม่ดีอีก ใบจะเหลือง นะครับ ก็โดยใช้พวกฮอร์โมนไข่อะไรพวกนี้เราทำเองก็ได้ ถ้าไม่มีก็สั่งซื้อบริษัท นะครับ เพราะบริษัทเรามี ให้อยู่แล้ว พอ มันโตได้ประมาณ ไปสักครึ่งปี อย่างเงี้ยนะ เวลาแต่เวลาใส่ปุ๋ยเนี่ย เราอย่าใส่ใกล้ต้นนะ เพราะว่ารากมันจะออกเร็ว ถ้าไปใส่ใกล้ต้นเนี่ย บางทีมันเค็มนะครับปุ๋ยไม่ว่ามูลสัตว์หรือเคมี มันจะไปกัดไอ้เปลือกอะ แต่ถ้าเราต้องใส่ห่างๆ ถ้าปลูกตอนแรกๆเนี่ย ถ้าเดือนแรก2 เดือนแรกเนี่ย มันต้องให้ห่างประมาณสัก2 คืบ ออกมาจากโคนต้น อย่าไปใส่ติดต้นไม่ดี นะครับ พอปลูกไปได้ประมาณสักครึ่งปี 5 เดือน 6 เดือนเนี่ย ให้ใส่ให้รอบต้นเลย1 ศอกครับ โดยการใช้ เคมี1 ส่วน แล้วก็มูลสัตว์3 ส่วน เอาเคมีให้มากๆหน่อย เพราะว่าจะได้เลี้ยงต้นให้มันอวบๆนะครับ เพราะเคมีมันเร็วกว่าพวกมูลสัตว์ แต่มันต้องอาศัยด้วยกัน เพราะว่า เคมีมันมี NPK อยู่แค่3 ตัว พวกถ้ามูลสัตว์มันจะมีแมงกานีสกำมะถันโบรอนอะไรของมันมีอยู่อาหารเสริมอาหารรองอยู่ในนั้นด้วย นะครับ แล้วก็เอาเคมี ปุ๋ยสูตร15เสมอหรือ16เสมอ18เสมอก็ได้ ใส่3 ขันให้รอบเลย แล้วก็เอาเคมีใส่อีก1 ขัน แล้วโรยให้มันทับกับไอ้มูลสัตว์ไป ถ้าปลูกไปแล้วมันมีดอก ถ้าใครทำตามผมเนี่ย ส่วนมากจะ8 เดือนเนี่ย8 เดือน9 เดือนเนี่ยยังไงดอกออกเลย ถ้าทำตามนี้ ถ้ามีดอกเสร็จปั๊บ ฉีดฮอร์โมน นะครับ แล้วของผมมันมีอยู่แล้วไอ้กันแมลงด้วยนะครับ ของบริษัทเราอ่ะ ทีนี้ ถ้ามีดอกเสร็จปั๊บเนี่ยเวลาใส่เนี่ยต้องให้ห่างเนี่ยอย่างน้อยเมตรแขนนึงเนี่ย ใส่ให้รอบเลย ถ้าขุดแล้วก็ฝังยิ่งดี เพราะเราไปตัดไอ้รากไม้อื่นจะได้ไม่มากิน แย่งอาหารกับโกโก้นะครับ อันนี้1 ต่อ 5เอาเคมีสูตรถ้าให้ดีก็สูตร18ก็ดี1 ขัน แล้วก็มูลสัตว์อีก5 ขัน อันนี้1 ต่อ 5แล้วก็ใช้ฮอร์โมนฉีดพวกไข่เราทำเองก็ได้ ถ้าเราทำไม่เป็นก็สั่งซื้อจากบริษัทเราจากผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเพชรวิทย์เดี๋ยวจะมีเบอร์ขึ้นทางและใต้คลิปนะครับ แล้วเราจะได้ ดก นะครับ อ้าวนี่มาดูอันนี้10กว่าไร่ ได้243โล อันนี้ของคุณมะลิที่อยู่นครสวรรค์มีแค่400ต้น นะครับ ได้231กิโลเห็นไหมเท่ากับไอ้พวก10กว่าไร่เลยเพราะว่าอันนี้เขาจะดูแลดีไง ใส่ปุ๋ย เขาใช้มูลสัตว์มูลวัวนะครับใส่ แล้วก็ ฉีดฮอร์โมนทุกอาทิตย์ แล้วน้ำไม่ขาด เนี่ยครับ แต่อันเนี้ย น้ำไม่ถึงปุ๋ยไม่ได้ใส่ตลอดแล้วก็ ฮอร์โมนก็ไม่ฉีดมันก็เลยได้ลูกเล็ก แล้วบริษัทเราซื้อ2เกรด ครึ่งลูกครึ่งกิโลขึ้นไปเนี่ยเราซื้อ10 บาทตามสัญญา นะครับถ้าต่ำกว่านั้นเราซื้อ5 บาท นะครับแล้วก็อันเนี้ยถ้าลูกเล็กอย่างเงี้ยมันตกเข้าไป15กิโล ถึง18กิโลถึงจะได้1กิโลเม็ดแห้งแต่ถ้าลูกใหญ่เนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ10กิโลได้1กิโลเห็นไหมมันห่างกันเยอะ เพราะว่าอันนี้ทำไมรู้ไหมเม็ดมันเล็ก มันเป่งก็จริงแต่เม็ดมันเล็กแต่ไอ้ที่ลูกใหญ่ๆเนี่ยอย่างเงี้ย เม็ดมันเต่งแล้วเม็ดมันใหญ่เพราะฉะนั้นมันมีน้ำหนักไง โกโก้เนี่ยถ้าปี2ปีแรกเนี่ยมันจะเปลือกหนา แล้วทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยผลไม้ประเภทเนี้ยอันเนี้ยมันเร็วนะครับเหมือนมะละกอเหมือนกล้วย นะครับแค่ปีกว่าๆมันผลิตออกผลมาให้เราอันนี้คือผลพลอยได้แต่จริงๆโกโก้เนี่ยมันต้อง อายุ ต้อง3ปีขึ้นไปถึง4ปีเนี่ยมันจะได้ถึงผลผลิตเหมือนมะม่วงเหมือนไอ้พวกมะขามพวกอะไร ที่ผลไม้ต่างๆต้อง5ปี6ปีแต่อันเนี้ยมันจะได้ปีกว่าๆถ้าปลูกกับผมเนี่ยประมาณ15เดือน13เดือน ได้เก็บแล้วได้ผลพลอยได้ที่เราจะได้ค่ายาค่าปุ๋ยบ้าง นะครับ พอ 3-4 ปีขึ้นไปทีเนี้ยได้เยอะละ นะครับอย่างเนี้ย มี400ได้231นั่นก็หมายความว่าต้นนึงเฉลี่ยเลยต้นนึงก็คือครึ่งกิโลเห็นไหม นะครับ แต่อันเนี้ย10กว่าไร่ได้แค่200เท่าเขา มันไม่ได้ครึ่งมันไม่ได้ ต้นเฉลี่ยแล้วมันไม่ได้ต้นละ ครึ่งกิโลไงครับลูกมันจะใหญ่แล้วมันก็แต่ต้องทำแบบที่ผมบอก การทำเม็ดก็ไม่ยากผ่าครับผ่ากลางเนี่ย แล้วควักเม็ดออกมา แล้วก็เอาเปลือกเนี่ย เอาไปทำปุ๋ย ทำอาหารสัตว์ได้ไปบดสดๆอย่างนี้นะ ถ้าทำอาหารสัตว์ ทำปุ๋ยก็ไปตากก็ได้ หรือจะอย่างนี้บดเลยก็ได้ ไปใส่ทำหมักเป็นปุ๋ย แล้วแต่ผม เอามาทำถ่านครับถ่านนี่แรงมากเป็นถ่านอัดเราไปเผาก่อน แล้วก็ไปอัดมีเครื่องอัด เป็นถ่านแท่งนะครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวยังไงโทรคุยกับผมครับ เบอร์โทรศัพท์ก็จะอยู่ข้างล่าง โทรมาคุยกับผมไม่ว่าท่านใดที่จะปลูกกับผมหรือไม่ปลูกก็ มาหาความรู้จากผมได้ นะครับ แต่เวลารับซื้อเราซื้อเฉพาะ ลูกทีมของผมนะครับ ลูกไร่ของบริษัทเราคือตั้งแต่ผมอยู่บริษัทเก่านะฮะ ก็ไม่ต้องบอกว่าบริษัทอะไรนะ บริษัทเก่าอะที่ปลูกกับผมอะทั่วประเทศนะฮะ แล้ว บริษัทใหม่ก็คือบริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดเนี่ย ผมรับซื้อทั้งหมด แต่คนที่ไม่ได้ปลูกกับผมไม่ได้ทำสัญญากับผมเนี่ยทั้งบริษัทใหม่บริษัทเก่าเนี่ยอันนี้ผมไม่รับซื้อนะ ครับ เหมือนเรา ไปอุ้มชู พวกนั้นเราไม่เอาเราจะปลูกเฉพาะคนที่ทำสัญญากับผมของบริษัทเก่าแล้วก็บริษัทสยามโกโก้อินเตอร์เทรดนี่เรารับซื้อตลอด แล้วมีหลายบริษัทก็ซื้อกันตลอดนะครับนะฮะก็ซื้อส่วนมากจะซื้อแบบผมนี่แหละ แบ่งเป็น2เกรด5 บาทกับ10 บาท แต่บางบริษัทก็ซื้อเฉลี่ยเลยลูกเล็กลูกน้อยกิโลละ5 บาท6 บาท และบางบริษัทก็8 บาท แต่บริษัทที่จะซื้อ10 บาทหมดเลยเนี่ยผมยังไม่เห็นนะครับ ก็ส่วนมากจะ ซื้อตามที่ผมซื้อกัน ทีนี้อันเนี้ยโกโก้เนี่ยคือมันเป็นลูกกตัญญูลูกกตัญญูไงอ่ะเราดูแลเขาไป เนี่ยก็ประมาณ2 ปีอะไรเงี้ยนะต่อไปเขาก็จะมีลูกเรื่อยแต่ พอนั้นเสร็จแล้วเราต้องใส่ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนตลอดนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ มาเพราะเราคิดเลยว่าปลูกโกโก้เหมือนมะละกอเหมือนพริกเหมือนมะเขือ ถ้าเราไม่ปลูกทีนี้บางคนเนี่ยบางบริษัทเนี่ย ที่ไม่ได้ปลูกกับผมนะโทรมาบอกมาคุยกับผมเยอะเลยนะครับ ว่าอาจารย์ผมปลูกไปตั้ง3 ปี4 ปีแล้วมันทำไมขึ้นแค่เอวแค่หน้าอก ดอกออกมามันก็ไม่ติดเพราะมันไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ให้อาหารเขาแล้วก็ไม่ฉีดยาฉีดฮอร์โมน เพราะฉะนั้นมันก็ออกมาอย่างนั้นนะครับจะให้แต่ปลูกไปแล้วให้เทวดาเลี้ยงเงี้ยเทวดาก็ไม่ได้ โปรยฝนมาให้ เพราะฉะนั้นต้นโกโก้มันก็ตายไปต้นมันก็ไม่โตครับ ครับก็ขอฝากไว้นะครับ กับเกษตรกรที่อยากจะมีรายได้ตลอดโกโก้ ผมบอกได้เลย ไม่มีการล้นตลาดโลกแน่ ยังไงก็ไม่ล้นครับ ในเอเชียเนี่ย ตั้งแต่ประเทศไทยลงไปถึงอินโดเนี่ย แล้วก็ทางเม็กซิโกอเมริกาใต้ ไปทางแอฟริกา ปลูกได้แค่นี้แต่คนกินโกโก้เนี่ย ทั้งโลกอะครับ ประเทศไหนไม่กินนี่ไม่มีเลยนะเพราะเอาไปทำช็อกโกแลตทำไมโลโอวัลตินพวก เมจิเอยพวกฟอร์โมส มันทำช็อกโกแลตอะตอนนี้อะไรก็โอ้โหออกมาเยอะเลยนะครับ ทำไอ้พะโล้ช็อกโกแลต และทำไวน์ได้ด้วยนะครับเนี่ย อ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวก็เจอกัน กับคลิป ใหม่ไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ